ก่อนรับชมวิดีโอกรุณากด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
นี่ผิดคิวของแท้ ใหญ่ใหญ่ นี่ครับเราทิ้งลูกปลาไว้นะครับกระสูบกระสูบ ดึงมาเลย อย่าให้หลุดเลย
หักเสาด้วยเฮีย
มาทางนี้ทางนี้
ไปไม่ได้แล้ว
เฮ้ยตกปลาผิดคิวนะครับนี่ กระสูบ กระสูบนี่โอ้ผิดคิวจริงๆด้วย มาแล้วครับตัวแรก เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ผิดคิวอีกแล้วครับ อยู่ไหม ท่านผู้ชมครับตอนนี้ตีเบ็ดไปได้ไม่ถึง1 นาทีนะครับก็ปลาเริ่มตอดแล้วนะครับ คันแรกนะครับคันขวามือ ปลาเริ่มมากินแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวจะลองวัดดูนะครับน่าจะยังอยู่ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ อันนี้ก็กินไหม โอ้โหมาเป็นพวงเลย ไม่ใช่ปลาใหญ่ครับมาเป็นพวงเลย โอ้ตัวดีตัวดี ดี มาแล้วครับ เป็นพวงเลย สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับวันนี้น้ากบ มาตกปลาหน้าดินนะครับวันนี้ ไม่ได้ตีกระสูบนะครับเนื่องจาก ก็ช่วงนี้นะครับปลากระสูบค่อนข้างจะเงียบนะครับตีเท่าไหร่ก็ไม่กินนะครับ ก็เลยวันนี้เหงาๆนะครับก็เลยมาลอง กลับมาตกปลาหน้าดินดูบ้างนะครับก็มาปัดฝุ่นคันเบ็ดนะครับเก็บไว้หลายเดือนเลยไม่ได้ตกนานเลยนะครับวันนี้ก็เลย มาตกปลาหน้าดินเล่นนะครับที่บริเวณหน้าท่อระบายน้ำหมายท่าน้ำเพนียดนะครับก็ตอนนี้ลงไปแล้ว2คันด้วยกันนะครับ ก็ได้ปลาเล็กไปแล้วประมาณ5ตัวนะครับไซส์ประมาณ3นิ้ว นะครับไซส์ไม่ใหญ่นะครับก็หย่อนปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับก็เดี๋ยว ตอนนี้ลงไป2คันนะครับเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะฮะว่า ปลากินดีหรือไม่นะครับถ้ากินดีก็จะตก แค่2คันพอนะครับเพราะว่าปลาเล็ก มากวนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ตอนนี้มาลุ้นกันนะกบแล้วกันนะครับว่าวันนี้จะเจอปลาใหญ่หรือไม่นะครับ ครับผมโอเคกดติดตามรับชมครับ
น่าลอกไว้ป่ะ
เอาละ ปิด เอาละครับต่องบ้านแขก อัดปลา หน้าดินแล้วครับนี่มาถึงก็ได้อัดเลยนี่นะครับ อัดปลาใหญ่เปล่า
แต่ไซส์ดีอยู่มั้ง ไม่กินสองตัว
ปลากระแหตัวเล็กๆนั่นไงเป็นพวงเลย เป็นพวงเลย เหมือนเดิมเหมือนเดิมปลากระแหฝูงปลากระแหเยอะมาก
โอ้ยเกือบล้นเนี่ย
ตัวแค่นี้แหละ ได้อีกแล้วนะครับสองตัวติดๆคิวมาแล้วครับนี่ผิดคิวของแท้ ใหญ่ใหญ่ นี่ครับเราทิ้งลูกปลาไว้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเลยสวิง เอาสวิงก่อน
พังสายมึง
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรดึงมาเลยดึงมาเลย ดึงมาเลย อย่าให้หลุดเลย
พันเสาด้วยเฮีย
มาทางนี้ทางนี้
ไปไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกระสูบกระสูบกระสูบ
เฮีย สายเข้าไปนี่
เดี๋ยว นี่ครับผิดคิวผลการ ตกปลาผิดคิวนะครับนี่ กระสูบ กระสูบนี่โหผิดคิวจริงๆด้วย มาแล้วครับตัวแรก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอจบก่อน
สุดยอดเลยครับผิดคิว
อันนี้
โอ้โหนะกบหนีไม่พ้นปลากระสูบจริงๆผิดคิววันนี้
ดูแล้วมีปลาเล็กป่ะ ในปากอ่ะ
คงจะเข้าปากไปแล้วล่ะ นี่นะครับดูใกล้ๆนะครับนี่มันกินตะกร้อนะครับนี่นะครับมันมากินปลาเล็กแน่นอนนะครับปลดสายหน่อยปลดสายหน่อย
โอ้โหเฮ้ยลอกไม่หมุนนะ
ฝืดอยู่ลอกตัวนี้ฝืด วันนี้ไม่ได้ตีอ่ะปลอมนะครับไม่ได้ตีกระสูบนะครับแต่ว่า นักกบมาตีหน้าดินปรากฏว่าเราใช้วิธีการปล่อย ปลาเล็ก ที่มากินตะกร้อนะครับปรากฏว่าผิดคิวนะครับ นี่ต่องบ้านแขกได้อัดเลยนะนี่ สุดยอด นี่นะครับโทฟี่ของวันนี้นะครับเป็นปลากระสูบผิดคิวนะครับวันนี้เราตั้งใจตกปลาหน้าดินนะครับ ก็วันนี้เห็นว่าปลาหน้าดินมันตัวเล็กเกินนะครับเราก็เลยใช้วิธีการ ทิ้งเหยื่อทิ้งปลาเล็กไว้นะครับได้เรื่องจริงๆด้วยนะครับก็เราใช้วิธีการแทน การใช้ ลูกปลาเกี่ยวหลังนะครับเราใช้วิธีการตีตะกร้อไปแล้วก็ให้ปลาเล็กมาลุมนะครับก็วันนี้ เจอผิดคิวจนได้นะครับก็ เรารอจังหวะนี้มานานนะครับจังหวะผิดคิวนะครับประสบความสำเร็จนะครับหนึ่งตัวนะครับเป็นปลากระสูบไซส์ประมาณ น่าจะประมาณ 7-8 ขีดนะนี่นะครับ วันนี้นักกบไม่ได้ตีอ่ะปลอมนะครับ กระสูบที่บริเวณตอม่อไม่กินนะครับวันนี้ก็เลยมาตี ตะกร้อหน้าดินเล่นๆนะครับก็ได้เรื่องจนได้นะครับหนีกระสูบไม่พ้นเลยนะนี่ หน้าดินยังกินนะครับวันนี้แต่เป็นฝีมือการอัดของต๋องบ้านแขกนะครับ นี่สุดยอดไปเลยนะครับวันนี้ กระสูบท่าน้ำพะเนียดนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาชั่งปลากันดีกว่านะครับว่าตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
เออได้นะตัวเล็ก ปลาอะไรกระสูบเมื่อกี้เนี่ย ใหญ่เนี่ย ใหญ่อยู่
นี่นะครับเฮ้ย9 ขีดว่ะสอง
บอกแล้วไปถึงโล
นี่นะครับ นี่นะครับถ้าหากลบกับ gripper ปลาย gripper นี้น้ำหนัก1 ขีดนะครับก็น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่9 ขีดนะครับปลากระสูบตัวนี้9 ขีดครับผม
เดี๋ยวค่อย
ผิดคิวอีกแล้วมั้งครับตัวใหญ่ตัวใหญ่
วันนี้หลุด
ไอ้เหี้ย ไม่ใหญ่เฮ้ยหลุดว่าหลุดว่าหลุดว่ะนี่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  นี่นี่ยับเยินมาเลยอ่ะ
ก็หลุดไง
เออหลุดไอ้สัส
โดนกัด โดนกัดปะล่ะ
โดนโดนโดน โอ้โหยับเยินมาเลยนี่นี่นี่ ไอ้เขาปะวะ นี่ครับยับเยินมาเลยครับนี่ผิดคิวอีกแล้วนี่ โอ้โหนี่นี่ถลอก นี่นี่ นี่ให้ดูใกล้ๆมาผิดคิวแน่นอนนี่ นี่ครับ นี่นะอดเลยนะครับนี่ผิดคิวถอดเกล็ดมาให้หมดเลยเนี่ย ปลาถูกถอดเกล็ดมาเลยเนี่ย โอ้โหตัวที่สองผิดคิวไม่ได้นะครับ เจ็บใจ
เนี่ยไซส์เนี่ย
เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ผิดคิวอีกแล้วครับ
โอ้ยเฮีย
อยู่ไหม
โดน
โอ้โหเสียดาย
ไม่ติด
ผิดคิวอีกแล้วครับนี่ นี่ครับ โอ้โหเดี๋ยวดูสภาพปลาด้วยว่าผิดคิว
กูว่าเบ็ดไม่เข้าปากมันว่ะ
เออผิดคิวบ่อยครับ3 ครั้งแล้วครับ
ไอ้เหี้ยติดตรงนี้ก็คือลากเหี้ย ดูรอยปลาเนี่ยเนื้อ อีกอันเนี้ยมันกินมานานแล้วปลาเล็กอ่ะ ไม่เข้าปากมันว่ะ โดนไหม
โดน
เข้าปาก
โอ้โห ผิดคิวอีกแล้วครับครั้งที่3ก่อนกลับบ้าน นี่นะฮะ โอ้แต่คราวนี้ไม่อยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับก็มาสรุปผลการตกปลาหน้าดินในวันนี้นะครับวันนี้เปลี่ยนการตกตีปลากระสูบที่ตอหม้อนะครับวันนี้ตีแล้วไม่โดนครับก็เลยช่วงบ่ายเราก็เลยมาตีหน้าดินกัน นะครับก็ใช้เบ็ดไปทั้งหมด3คันนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะได้ปลาเล็กๆนะครับ นี่นะครับ นี่ปลาไซส์เล็กนะครับเป็นปลาฝูงกระแห่ทั้งนั้นเลย นี่นะครับ นี่ครับฝูงกระแห่ เนี่ยไซส์ประมาณนี้เองนะฮะก็ ดังนั้นเราก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับก็ เปลี่ยนมาเป็นการตีทิ้งไว้นะครับ ก็เผื่อจะมีผิดคิวบ้างนะครับก็ โดนจนได้นะครับก็โดนไป3หน นี่นะครับจะให้ดูสภาพปลาที่ผิดคิวนะครับ นี่ครับ เกล็ดหายไปหมดเลยนะฮะก็ สรุปก็คือวันนี้ตกปลา กระแหไซส์ขนาดนี้นะครับ เราก็ทิ้งไว้นะครับให้มันกินตะกร้อไปนะครับกิน 3-4 ตัวมันก็อยู่ในตะกร้อนั่นแหละ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับปรากฏว่า มีผิดคิวถึง3ครั้งนะครับเมื่อกี้เพิ่งผิดคิวนะครับแต่ว่าไม่อยู่นะครับก็ตัวที่เราได้เนี่ยนะครับ จะเป็นปลากระสูบไซส์เกือบโลนะครับ ตัวนี้ผิดคิวเหมือนกันนะครับอันนี้ งับเข้าไปในปากเลยแล้วก็ติดตัวเบ็ด แล้วก็ไซส์ ขนาดเบ็ดเบอร์8นะครับแล้วก็เบอร์8นี่นะครับก็ได้ตัวมานะครับ ก็วันนี้กะว่าผิดคิวจะเป็นปลากาย ปลาเค้า ปลาเนื้ออ่อนปลาเบี้ยวอะไรเนี่ยเราอยากได้มากเลยแต่ มาได้กระสูบอีกแล้ว โอเคหนีกระสูบไม่พ้นจริงๆนะครับไม่ว่าจะตีปลอมหรือตีหน้าดินก็ยังโดนกระสูบ มาผิดคิวจนได้นะวันนี้เป็นผลงานการ อัดปลาโดยต๋องบ้านแขกนะวันนี้ ต๋องบ้านแขกถือว่าเป็นกระสูบตัวแรกแต่ว่าไม่ใช่เป็นกระสูบ ในแนวตีปลอมนะครับก็ยังไม่ถือว่าประสบความสำเร็จดังนั้นเดี๋ยวต๋องบ้านแขกต้องพยายามต่อไปนะครับ ก็ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโทฟี่แล้วกันนะครับตัวนี้ กระสูบผิดคิวไซส์เกือบโลนะครับ ประมาณ9ขีดกว่าๆนะครับ1ตัวแล้วก็
ใช้โลครึ่งบอกเลยไอ้เหี้ย
ปลา กระมังกระแหกับกระมังไม่มีมีแต่กระแหงั้นเลยนะครับตัวขนาดนี้ นะครับเยอะเลยประมาณ10ตัวได้นะครับก็วันนี้ใช้เวลาตกประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง นี่ <laughs> ระหว่างปิดคลิปนี่มากัดอีกแล้วกระสูบวันนี้ตีปลอมไงก็ไม่โดนนะครับก็วันนี้ก็ ตกหน้าดินแก้เซ็งนะครับก็ได้ผิดคิวจนได้นะครับกระสูบ ที่หมายท่าน้ำเพนียดนะครับวันนี้ ก็หมดเวลาในการตกปลานะครับก็เดี๋ยว ชมคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้ากบNakrob Samuraiเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ